ดิฉันได้มาดูแลคุณแม่ซึ่งอายุ 80 กว่า ก็คุณแม่เนี่ยฟันไม่มีค่ะ ก็ใส่ เป็นฟันแบบเขี้ยวฝักแบบคนสมัยก่อน แล้วพออายุมากขึ้นทีนี้มันก็เจ็บก็ใส่ไม่ได้ละก็ต้องถอนออก แล้วตอนนี้คุณแม่ก็เคี้ยวอาหารไม่ได้ ทานได้แต่โจ๊ก แล้วก็ไข่ลวก แล้วก็ขนมที่นิ่มๆเละๆนะคะ ซึ่งดิฉันดูแลคุณแม่ทุกวันทุกวันก็ดูคุณแม่ก็จะกินซ้ำๆกินเดิมๆ แล้วเราก็มานึกถึงตัวเรา อีกหน่อยถ้าเราอายุแค่นี้เราไม่มีฟันแบบคุณแม่ที่จะเคี้ยวอาหารนะจะให้เรามากินแบบโจ๊กทุกวัน ไข่ลวกทุกวัน แล้วก็ขนมนิ่มๆทุกวันอย่างเงี้ย ก็คงไม่ไหว ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าน่าจะขึ้นมาดูแลฟันได้อยู่ ทั้งใส่ฟันแล้วก็จัดฟัน ตอนแรกก็แค่จะใส่ฟันพอใส่รากฟันไปแล้วทีนี้มีปัญหาว่าฟันลักษณะฟันมันสบกันได้ไม่เข้าที่ คุณหมอต่ายก็เลยแนะนำว่าจะต้องใช้การจัดฟันร่วมด้วยในการ ใส่รากฟันแล้วก็ใส่ฟันเทียมนะคะ